Morning ครับเพื่อนๆ อยากกินอเมริกาโน่ แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำแข็ง เรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับผมแช่เย็นไว้น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ลองมาทำเอสเปรสโซ่ช็อตออกมานะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ ไฟก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ทิปิก้าหอมๆครับเสร็จแล้วเราก็แค่เทครับเห็นไหมครับ น้ำเปล่าเย็นๆผสมกับกาแฟ เราก็ได้กาแฟที่เจือจางขึ้นจากเอสเปรสโซ่กลายเป็นอเมริกาโน่แล้วนะครับ ต้มดื่มเองที่บ้านนะครับ ทิปิก้าหอมๆครับเพื่อนๆ บดเองต้มเอง เช้าๆครับ ง่ายนิดเดียวเองครับตื่นเช้าให้มีความสดชื่นกับกาแฟหอมๆนะครับเพื่อนๆ ลาไปด้วยทิปิก้า อร่อยๆครับ สวัสดีครับ